ตอนมาร้านอาหาร
ติดคุกไม่ให้หนูออกอ่ะเธอช่วยด้วย
มากมีแฟมิลี่ เย้
สวัสดีค่ะหนูมากินร้านอาหารนะคะ
เดอะเกรซเซตบ้านโป่ง
เดี๋ยวเลเสร็จบ้านโป่งนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆและน้องๆทุกคนวันนี้น้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์จะพาทุกคนมาที่ร้านอาหารแกรนด์แอสเซทซึ่งอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับร้านอาหารแห่งนี้ตั้งอยู่ริมน้ำแม่กลอง ครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเรามาดูน้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์กันตอนนี้น้องสองคนกำลังเข้าตู้โทรศัพท์ที่มีลูกกรงนะครับ Tammy บอกว่าตู้นี้เป็นคุกขังนะครับครับและนี่นะครับสไตล์โรมันเลยนะครับ เป็นอะไรเอ่ยเป็นห้องน้ำนะครับเห็นไหมครับว่าห้องน้ำที่นี่อลังการมากๆเลยนะครับ ครับน้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์เข้าไปดูแล้วว่าข้างในมีอะไรนะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำประดับ ตกแต่งด้วยนะฮะวัสดุอุปกรณ์สไตล์โรมันเลยนะครับครับและนี่เป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับของห้องน้ำที่นี่นะครับถือว่าเป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับตรงนี้ถ่ายภาพได้สวยงามมากๆนะครับ ครับและด้านนี้นะครับที่เป็นตึกนี้ก็จะเป็นโรงแรมแกรนด์แอสเซทนะครับใครที่มาแถวบ้านโป่งก็มาพักโรงแรมที่นี่ได้มีสระน้ำด้วยนะครับ อ่านะครับตอนนี้น้อง Tammy กำลังสนุกกับตู้โทรศัพท์นะฮะไปจ้องๆมากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปในร้านกันนะครับนี่นะครับทางเดินเข้าร้านมุ่งไปสู่ริมน้ำแม่กลองนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับด้านนอกก็เป็นสนามหญ้านะครับให้เราได้นั่งชมวิวได้นะครับนั่งนั่งรับบรรยากาศ
วิกบ
ได้อีกด้วยนะครับ
กบแล้วตกว่า
แต่ตอนกลางวันจะร้อนนิดนึงนะครับตอนเย็นบรรยากาศจะดีมากๆนะครับ
ตกว่าว่า
ครับและนี่เป็นทางลงที่จะไปสู่ริมน้ำแม่กลองนะครับซึ่งฤดูร้อนนี้น้ำจะลดลงมากนะครับสามารถที่จะเดินลงไปชมแม่น้ำแม่กลองด้านล่างได้เลยนะครับ ครับและ ถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นบรรยากาศของร้านอาหารในส่วนของที่ติดกับริมแม่น้ำแต่ไม่มีแอร์นะครับจะมีห้องแอร์อยู่ด้านในด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูในแอร์ด้านในนะครับและนี่เป็นบรรยากาศด้านนอกนะที่ให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นบรรยากาศด้านนอก นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศด้านในเป็นห้องแอร์นะครับ อ่านะครับโอ้โถงมากๆแล้วก็บรรยากาศดีนะครับแอร์เย็นสบายนะครับ ใครผ่านมาบ้านโป่งหาร้านอาหารที่ สไตล์แบบนี้นะครับที่นั่งแบบสบายๆเย็นสบายนะครับแนะนำที่นี่เลยแกรนด์แอสเซทนะครับและนี่เป็นริมน้ำแม่กลองนะครับในฤดูร้อนนะครับก็จะ น้ำก็จะลดลงมากเลยนะครับ นะครับน้ำจะไม่ลึกนะครับจะลดลงมาก ถ้ามองจากแม่น้ำขึ้นมา ด้านบนนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศภาพรวมของร้าน แกรนด์ แอสเซส นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นี่เองนะครับ แต่ถ้าเป็นฤดูน้ำหลากนะครับ น้ำก็จะเต็มปิบตรงนี้เลยนะครับ จะไม่มีที่แห้งแบบนี้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนกันต่อเลยนะครับ ครับ นี่เป็นบันไดทางขึ้นนะครับ เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับ ถ้าเราอยู่ด้านบนนะครับ เรามองมาที่แม่น้ำนะครับ ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ดีมากนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเราไปข้างบนกันต่อนะครับ อ่า นี่เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ
บินไหวล่ะ
อ่า ตอนกลางคืนก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
แม่อย่าเอา
เด็กๆก็ชอบวิ่งเล่นกันตอนกลางคืนมากๆเลยนะครับ
รถ ไม่อย่าเอาไม่ไป
กลางคืนตรงนี้ก็จะ
บิน
สวยนะครับ เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
ใช่ไหม
ใครที่ชอบมาเวลาตอนค่ำก็บรรยากาศดีนะครับ ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มีทั้งร้านอาหาร มีทั้งบริการที่พักนะครับ แล้วก็มีสระน้ำให้เล่นด้วยนะครับ พร้อมเลยนะครับ ถือว่าในอำเภอบ้านโป่งนี้นะครับ โรงแรมนี้ถือว่าโรงแรมเป็นโรงแรมที่ดีแห่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นทางลงนะครับ แม่น้ำนะครับ ก็จะบรรยากาศกลางคืนก็จะอีกแบบหนึ่งครับ จะสวยไปอีกแบบหนึ่งครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในร้านนะครับ บรรยากาศกลางคืนเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่า นะครับ น้อง Tammy ชอบมากเลยนะครับ เก้าอี้ตัวนี้นะครับ เก้าอี้เจ้าหญิงนะครับ ซึ่งมีอยู่หมดสามตัวในนี้นะครับ เดี๋ยวน้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์จองหมดเลยนะครับ อ่า บรรยากาศในร้านนะครับ ในช่วงค่ำคืนนะครับ บรรยากาศก็ดีมากๆนะครับ สว่างไสวทั้งร้านเลยนะครับ นี่น้อง Tammy มานั่งเก้าอี้เจ้าหญิงตัวที่สองแล้วนะครับ แล้วก็มีภาพกระจกจำลองด้วยนะครับ สวยงามมากๆสไตล์โมเสกนะครับ ส่วนน้องทิมเมอร์ก็จองแล้วนะครับ เก้าอี้เจ้าชายหนึ่งตัวนะครับ ให้ชมผลงานในร้านนะครับ เป็นลายกระจกนะครับ ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปถ่ายภาพหน้าร้านนี่นะครับ ทุกคนกำลังถ่ายภาพหน้าร้านก่อนที่จะกลับนะครับ ตรงนี้ภาพแสงดีนะครับ ก็มาถ่ายภาพกันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาท่านผู้ชมไปดูร้านต่อไปว่าจะเป็นร้านที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และฝากชมคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ